สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม KAYZAZA GAMER วันนี้ก็จะมาเล่น F.E.A.R สองตอนนะครับ อ่ะหลังจากที่เราเป็นลมแล้วก็เพื่อนมันก็บาดเจ็บอะไรก็ไม่รู้ไอ้นี่ก็บ่นจัง ยิงซะเลย เปิดประตู อุ้ย บูแล้วครับ บูแล้วครับ บูแล้ว บูก่อนได้เปรียบ ระเบิดไปกินเยอะๆ แจกฟรี เออ ตายหมด ตายหมด ระเบิดไปกิน ตายหมด เอาไงอะบูเร็วอะบูเร็ว บูเร็วได้เปรียบเข้าใจป่ะ เปลี่ยนซองเลย เออ เปลี่ยนปืน ตายหมดดิ ตายหมด โอ้โห ระเบิดกูเกือบหมด เอ้ย กระสุน กระสุน <laughs> ตายยากตายเย็น โอเค เก็บ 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 ขอเก็บปืนก่อน โอเค โก ไปไหนวะ ทางไหนวะ ทางนู้น เออ ลืม ขนาด ขนาดคนเล่นจบแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ย ตัวอะไรวะ อ๋อ ไอตัวนั้นนั่นเอง ต้อง sniper นะฮะ ไอ้เหี้ยเนี่ย คายาคาเย็นคาเย็น อืม ชักก่อน ชักกินกัน อืม ยิงไข่ ไข่แข็ง อืม เอ้ย ไม่โดนละ น่ะ reload กระสุนแหละ เฮ้ย reload กระสุนกัน reload กระสุน เตรียมพร้อม แล้วก็ลุยแบบดิจิตอล ปาระเบิดไปแดก เอ้ย เหยียบมาหน่อย เหยียบมาหน่อย ไม่ใช่ระเบิด โอ้ย วิ่งเลย ตายที ตายที กูให้ตายไม่ใช่เกิด ตายดิพี่ เออ โหย กระสุนเกือบหมด ระเบิดไฟไปแลก ไปแดก <laughs> ไปแลก อุ้ย เกือบตาย เกือบตาย ฮิวกัน ฮิวกัน อย่ายุ่ง เป็นอะไร ปืนลั่น ปืนลั่น ใครเร็วกว่าใครเร็วกว่า โอ้ขนาดใส่ชุดนะเนี่ยฝีมือห่วยมาก อืมกระสุนเกือบหมดเลย reloading โอเคกระสุนเก็บมาชุดเกราะโอเคพร้อม เก็บให้หมดโอเคเคลียร์ ไหนวะ ปืนกูเป็นไหนวะ ไม่ใช่ เออ ระเบิดไฟอ้าวไม่ได้ เปิดกรง ท่อระบายน้ำไม่ใช่ทางลัด ฮึบ กลมโคกเปิดไฟอืม พร้อมเพรียง โก้ โอ้ยเท่ ทาง ตายตายตายพวกนี้ โอ้โหแป๊บเดียวตายหมดอ่ะไม่ใช่นี่หว่า เออตายหมดสักที กูไม่เอาปืนพก ไหนใครยิงกูใครยิงกูเอาระเบิดไปกินเอาปลาไปแล้วนะ เยดเคโคตรโหดเลย อึช ไปแล้วเว้ย ขวาร้ายซ้ายดีตรงเนื้อ โอ้กูเบื่อห้องน้ำกูไม่สนใจ ทางไหนวะ ทางไหนวะ เอาทางนี้ โหแล้วใครมายิงห้องน้ำซะเป็นรูเลย เปิดประตู เฮ้ย ตัวตัวอะไรนำ ตัวอะไรนำไป เฮ้ยทหารนั่นไงเหลือแต่กระดูกสันหลัง อุ้ยตกใจ เปิดประตู อย่ามืดไฟอย่ากระพริบ แบตจะหมดหรือไง ชุดแกระ เก็บดีครับโอเค พร้อมไปละ อ๋อตรงไป ไรเดอร์คลิกอืม เปิดประตูอีกเยดเค ไหนใครมาใครมา อุ้ยระเบิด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 ไปกิน มอบกันมาก่อน reloading ไหนใครลงมาใครลงมาไม่ต้อนรับระเบิดไปกินอีก เปิดประตูดิพี่ เบิดไปกินเยอะแจกแจก โอ้อย่าเยอะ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  อืมปืนนี่เลยเออตาย อุ้ยหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลไดโนมอน ปืนอย่าลั่นปืนอย่าลั่นพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปืน มั่วๆมาละ โอเคเกาะทางนี้ไปนะครับ ช่องลม โดดลงไปเก็บ มันยิงกันเองฮะ มันยิงกันเองฮะไอ้พวกนี้ มันอยู่คนละฝั่งกัน เฮ้ยระเบิดหมดเฮ้ยอย่าให้ระเบิดเต็มมึงระเบิดเต็ม ระเบิดไฟเอ้ยระเบิดไฟฟ้าเออ What the fuck นี่ระเบิดปิ๊ดๆเนี่ย นั่นแหละ อย่าเยอะพี่อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ ตายหมดเออโอ้โหตายยากตายเย็น ไอ้พวกนี้ มีอะไรเก่งไหมโอเคเคลียร์ โอ้โหยิงกันกูเจ็บเลยไหมเนี่ย ใครสั่งให้ทำอาหารกูไม่กิน ตายหมดเออ แม่มาทำอาหารอีกแล้ว ล็อกเก็ตทำ เจอปืนนี้เลย <laughs> ดูท่าตายเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว กูเก็บปืนอะไรมาอ๋อ พีเก้าศูนย์ไม่เอาโอเค ไม่เอา สำรวจใหม่ก็ไม่ได้ โอเคประตูนี้ อืมต้องใช้ต้องกด E นะฮะ ลงไปเลย อย่ามืดอย่ามืดอย่ามืด ตัวนี้อีกแล้วเปิดปวดหนาว ตัวอะไรมาวะ เฮ้ยออกไปไกลๆออกไปไกลๆ ไหนวะไปทางไหนวะ คนโอ้ยผีแม่งก็เยอะ เดี๋ยวกูงงกับทางมันมืด อ๋อนั่นไง ออกไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับ แก ออกไปครับพี่ โอเคได้เลือดมา แจ๋ว โอเคมุนเร็ว เร็วเร็ว โอเค อุ้ยเหี้ยตกใจ หืมใจร้ายกูจะออกมึงก็ปิดเนาะ ประตูอย่าล็อก ไปทางไหนวะ โอเคตรงไปทางนี้ ทีบ อุ้ย เตะลงไปโอเค มุ่งหน้าต่อโอ้ยตกใจ ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาก่อนอ่าชุดเกาะ แจ๋ว อะไรอีกระเบิดเก็บ เลี้ยวขวาตรง เปิดประตูโอเคฮิวเลยเก็บมาโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว reload ก่อน ทางไหน sniper นั่นแหละ นี่แอบดีแอบรู้ดีรู้ดีรู้ดี ระเบิดไปกินนี่ระเบิดนี่กูให้ ไม่ระเบิดไม่ระเบิดละ นั่นแหละตายซะ โอเคหมด เป็นไรไฟช็อตโอเคเป็นปืนหน่อยละ จะหมดแล้ว เก็บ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 อือเก็บมั่วเลย กดลิฟต์เปิดโอเค ลิฟต์มาเร็วๆ โอเคไปแล้ว ขึ้นเลย กด E มีอะไรไหมไม่มี อุ้ยศัตรูเปิดก่อนได้เปรียบ ไม่ไม่ให้มาตุ่มนั่นแหละ ตายหมดเพราะฝีมืออ้วคนเดียว ประตูเปิดได้ไหมเปิดได้อะนะ เราต้องไปเอาคีย์การ์ดนะ ขี้คีย์การ์ด เปิดก็ได้เปรียบเปิดก็ได้เปรียบอืม อืมฟอร์ดโลด้า เปิดก็ได้เปรียบอ่ะไอ้เหี้ยระเบิดหมดเอาเบิดไฟไปกินกูให้ โอ้ยตายหมดเออ เฮ้ยเอาปืนนี้ก่อน เปิดประตู เปิดออกดูไม่มีอะไรเลย โอเคโก เปิดลิฟต์กด เอาปืนนี้ถือรอเลยโหดดิ โอเคกดลิฟต์ reloading อืมมันจะหมดแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้ยกลัวปืนเลยแรกวะนะ งั้นก็เอาเอ้ยสไนเก็บไว้เดี๋ยว เผื่อกลับมาใช้ เปิดประตู มีอะไรเก็บไม่มี กระสุนปืน โหยาหล่นเต็มนะ โหยศพทหารตายเกลื่อนเลย ไหนว่าคีย์การ์ดกู นี่เจอละ เอ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วตัวนี้ กูระเบิดสู้กับมึงจริงๆไหนไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน ไปไหนไปไหน กูกาดเลี้ยงอ่ะกูกาดไม่เลี้ยง ทหารมึงอย่าเกิดกูไม่เกิด อยู่ไหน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  อย่ามาอย่ามาทำอะไรกูอย่าทำอะไรกูทำอะไรกู แน่แน่หนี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 นะหนีนะ เอาระเบิดไปกินไหมเฮ้ย อุ้ยระเบิดหล่นตรงนี้ อุ้ยอย่าเยอะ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 กูกลัว ตายทีดีครับโอ้ยอึดไปไหน อืมกาดแม่งอืมตายไหม โอ้ยกว่าจะตาย ไอ้นี่เซฟแล้ว กูเก็บลูกซองไว้ดีฮะจะให้เอาไปไหนหรอ โอเคลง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 อ้าวประตูลิฟต์เป็นไรเนี่ย อุ้ยง้างอุ้ยตกใจสัตว์ อืม นั่นไงประตูเอ้ยลิฟต์หล่น ฮึบขึ้นมาตัวที่เดิม ขี้แกนแล้ววะ โอเคประตูนี้ รูดบัตรชวด ไรเดอร์คิก ไปทางไหน ทางนี้อืม สัตว์ไอ้กูตกกระจายหมดแล้ว ต้องบูต้องบูเอ้ย โอ้ยเกือบตายเกือบตายอุ้ยอุ้ย จุดเกาะโอเค ตายหมด ระเบิดระเบิดแจกฟรีแจกฟรี ระเบิดระเบิดตู้มระเบิดตู้มไปกิน อืมไฟรั่วให้หมดเออ ยิงมั่วๆนะไม่ได้แบบตั้งใจเล็งนะ จะเปลี่ยนเล็งหนาปืนนะเว้ย เก็บเก็บเก็บ โอเคชุดเกราะเก็บมาละ เอารูดบัตรนี่มาลืม ไปดูคลิก นักเลงคีย์บอร์ดนักเลงคีย์บอร์ด จั่วจั่วไรเดอร์คิก โอเคคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ